พาไปส่องเหล่าซุปตาร์เกาหลีแห่ชมเบสบอลระดับชาติกันแน่นสนาม เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์แห่งชาติที่หาชมได้ยากมากๆเมื่อเหล่าซุปตาร์คนดังเกาหลีใต้มาเจอกันที่สนามกีฬาโดยวันนี้มีการจัดแข่งขันเบสบอล ต้องบอกว่าคนเกาหลีชอบดูเบสบอลกันมากยกให้เป็นอีกหนึ่งกีฬาชนิด นิยมของชาติ แน่นอนว่ามีเหล่าคนบันเทิงไปกันอย่างคับคั่งไม่ว่าจะเป็นคู่รักฮยอนบินและซนเยจิน นอกจากจะมีแก๊งพระเอกเบอร์ต้นๆอย่างกงยู อีดงอุก คิมแจอุก และก็ยังมีคู่รัก ซงจุงกิกับภรรยาไปถึงนักร้องหนุ่ม โดยก่อนหน้านั้นพระเอกซาอึนอูและคู่รักตัวท็อป อีโบยองจีซองก็เป็น กระแสไวรัลได้รับความสนใจมากมายเช่นกันหลังปรากฏตัวในการแข่งขันดังกล่าว และการแข่งขันครั้งนี้ยังได้ศิลปิน มากคุณภาพอย่างแบคฮยอน เอ็กโซ มาร้องเพลงชาติของเกาหลีใต้อเมริกาก่อนเริ่มการแข่งขันอีกด้วย